สวัสดีครับ อาจจะมีเสียงนกเสียงอีแร้งนะครับต้องขออภัยด้วยนะ มาต่อเลย ยาวๆครับยาวๆช่วงนี้ อยู่กลางคืน เดี๋ยวผมก็จะได้ไปอยู่กลางวันแล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปถี่แน่นอนนะ จะไม่ได้ลงคลิปถี่เหมือนแบบนี้อีกแล้วนะครับ <laughs> อันนี้แม่งดีด อันนี้ดีด ดีดยาบ้าครับก็ใช้ไม่ได้ก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปเรื่อย แล้วต้องทำอะไรต่ออ่ะ มันมีเรื่องให้แล้วนี่นะ ไป แผนที่มีอะไร แผนที่มีอะไร อ๋อ รับของ พระเอกมาแล้ว มันสอนให้เราตกปลาแน่ๆเลยใช่ละ คุย <coughs> ลองดูอีกครั้งเถอะ นี่เป็นอันสุดท้ายแล้ว ต้องตัดแต่งเล็กน้อย ผูกเข้ากับสายเอ็น และติดไว้ที่ ดุนทออุนอทุนทนเอกทุ่น เอาติดไว้ที่ทุ่น <laughs> กูสะสะกดแล้วเสียหมาเลย แปะ ฟูกะเหวี่ยงเบ็ดตกปลาลงน้ำจนเกิดคลื่นกระเพื่อม เมื่อสายเอ็นดึงขึ้น กิ่งไม้ก็หัก หักอีกแล้ว หนาขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอ เออฟูกะแล้วก็อ่านไม่ออก พวกเธอทำอะไรกันอยู่ เราเห็นฝูงปลาที่ชายหาด พี่ฟูกะบอกว่าถ้ามีเบ็ดตกปลาก็จะจับพวกมันได้ น่าเสียดายที่กิ่งไม้ที่ฉันหามาไม่แข็งแรงพอ คุณช่วยหาวัตถุที่เหมาะสมกว่านี้ให้เราหน่อยได้ไหม มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะให้จะให้อะไรฉันเป็นรางวัล โอ้โห อะไรเนี่ย บอกไว้ก่อนนะว่าฉันไม่รับปาก ฉันไม่รับปลา เป็นแค่เป็นค่าตอบแทน ทำดีหวังผลไม่ใช่นะแบบเนี้ย แล้วคุณอยากได้อะไร ขอนึกก่อนนะ อาจเป็นของที่ล้ำค่าที่เธอหามาได้ หามาไม่ได้ง่ายๆ ฉันจะพยายามหามาให้ได้ เออ <laughs> วีต้า เธอก็น่าจะรู้ว่า เออ เธอเชื่อคำพูดของเธอเสมอ ถ้าเธอคิดจะฉวยโอกาสนี้บีบให้หล่อนสัญญาอะไรที่ไม่เหมาะ ที่ไม่สมเหตุสมผล ฉันจะ ค่าตอบแทนก็คือเบ็ดตกปลาอีกอันสำหรับฉัน คนใจดีที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอย่างฉันจะปฏิเสธคำขอของวีต้าน้อยได้ยังไง เพียงแต่ตอนที่พวกเธอตกปลาฉันรู้สึกเหงาที่ทำได้แค่ยืนดู พวกเธอใส่ปลาจนเต็มกะกระตั้ง กะ กระซัง กระซังเนาะอ่านอะไรวะ เข้าใจแล้ว แต่ฉันทำเบ็ดตกปลาไม่เป็นพี่ฟุกะ วีต้าน้อย หันไปหาฟูกะ ที่อยู่ข้างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ ก็ได้ ฉันจะทำเพื่อวีต้าน้อย ขอแค่มีวัตถุที่เหมาะสม จะเป็นเบ็ดตกปลาที่กี่อันก็ได้ เยี่ยม งั้นก็ตามนั้น สรุปแล้วกูต้องทำอะไรวะ เก็บแร่เหล็ก สี่สิบ ส่งให้ แร่เหล็ก อ๋อ เป็นไง โอเคไหม น้องสาว สร้างเบ็ดตกปลา คุย ไฮ ฉันได้วัตถุมาแล้ว คุณมาได้จังหวะพอดีเลย มาดูนี่สิ วีต้าน้อยจูงมือวีต้าชี้ไปที่ทะเลเบื้องหน้า มีฝูงปลามากมาย แหวกว่ายอยู่ในน้ำ ดูสิ มีปลาเยอะแยะเลย พี่ฟูกะ บอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการตกปลา งั้นเราจะรออะไรอยู่ล่ะ อยู่อีก วีต้ายืด ยืดวัตถุวัตถุที่อยู่ในมือให้วีต้าน้อยกับฟูกะ วัตถุแบบนี้น่าจะแข็งแรงพอนะ เออ ขอฉันลองหน่อยนะ ในไม่ช้า ฟูกะและวีต้าน้อยก็กลับมาที่ชายหาดพร้อมกับปลากับเบ็ดตกปลาที่เพิ่งทำเสร็จ เสร็จแล้ว มาลองใช้งานกันเถอะ ฟูกะติด ฟูกะติดเหยื่อและเหวี่ยงเบ็ดอย่างชำนาญ ในไม่ช้าก็มีแรงดึงมาจากปลายอีกด้าน สายเอ็นจึงจนคันเบ็ดงอ ติดเบ็ดแล้วพี่ฟูกะ ฉันจะช่วยคุณดึงมันขึ้นมา เมื่อออกแรงดึงคันเบ็ด เส้นโค้งที่งดงามก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ ปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งร่วงลงบนชายหาด สำเร็จแล้วพี่วีไอ ขอบคุณสำหรับวัตถุนะ อย่าเพิ่งดีใจไป พวกเธอลืมอะไรไปหรือเปล่า เรื่องที่ตกลงกันไว้ ฉันไม่ลืมหรอกน่าพี่ <coughs> วีไอ เอานี่ไป วีต้าน้อยมอบเบ็ดตกปลาอีกอันที่สวยงามไม่แพ้กันให้วีต้า ด้ามจับดูเหมือนจะได้รับการขัดเงาเป็นพิเศษ มันให้สัมผัสที่อ่อนโยน และเปล่งประกายภายใต้แสงแดด พี่วีต้าลองใช้คันเบ็ดอันนี้ดูสิ เกิดซะยาวเลย เออ มันเอา มัน มันเอา มันเป็นการเลียนแบบนะครับ อืม เหมือนกันเป๊ะเลย เฮ้ย คันเบ็ดออกมาดิ ย่อ มันอีเวนต์บอกมันเหมือนกันนะกิจกรรมเหมือนกันเปียบเลย ปลาหมอเขียว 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 สะสมผลึกแร่ครบแปดสิบอัน สร้างฐานของสัตว์เลียนแบบ ปลาฝึกคุย ว้าว พี วี ไอ เสือเป็นไร เทียบกับทะเลคอนต้าแล้ว การตกปลาที่นี่ถือว่าง่ายมาก ทะเลคอนต้าก็ตกปลาแบบนี้ได้เหมือนกันเหรอ <laughs> ดูเหมือนฟุกะยอดนักสืบกับวีต้าน้อยจะไม่เชื่อสินะ ถ้ามีโอกาสฉันจะโชว์ปลาที่ฉันสะสมไว้ให้ดู หวังว่าจะไม่ทำให้พวกเธอตกใจนะ จะว่าไปตอนที่พี่ฟีไอตกปลาเมื่อกี้ ฉันสังเกตเห็นว่าแหล่งน้ำบางแห่งแตกต่างกันมาก ดูสิ ตรงนั้นมีคลื่นซัด ไม่แน่อาจตกได้ของดีก็ได้ ได้ได้ยินมาว่าเบ็ด พืชและแร่ สามารถใช้เพื่อค้นหาฟอสซิลเลียนแบบของสัตว์เลียนแบบได้ ไม่แน่ในน้ำอาจมีปรสิตที่คล้ายกันก็ได้ ว้าว ฟังดูน่าสนน่าสนุกจัง พี่วีไอ ถ้ามีเวลาก็มาตกปลาด้วยกันอีกนะ มีเวลาเหรอ แล้วกูต้องทำอะไรวะ มันบอกว่าสร้างอะไรวะ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ไง แร่ สะสมผนึกแร่ครบ ไม่ได้ได้นะ ตอนนี้มี สี่หมื่นแปดพัน ไหนนะนับเป็นหนึ่ง ผนึกแร่คืออะไรวะ อันนี้ไหม สะสมผนึกแร่ ถ้ากูเคลียร์ quest นี้ไม่ได้ กูก็เล่นต่อไม่ได้นี่หว่า เออ เดี๋ยวผมกลับมานะคุณผู้ชมขอทำ quest นี้ก่อน มันไปต่อไม่ได้ไม่ใช่อะไร โอเคครับคุณผู้ชม ผมก็โง่ตั้งนาน <laughs> ผนึกแร่คือไอ้นี่เว้ย กูขายก่อนนะเนี่ย <laughs> อืม โอ้ย รับรางวัล Oh my god yes right พักฟักคู่ ด้วยความช่วยเหลือจากฟุกะและคนอื่นๆ การฟื้นฟูจักรวาลฟองอากาศจึงเป็นไปอย่างราบรื่น อย่างไรก็ตาม ก็เหมือนกับเรื่องราวการผจญภัยหลายๆเรื่อง สุดท้ายสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พี่ฟูกะแย่แล้ว เอ่อ วิต้าน้อยเกิดอะไรขึ้น พี่วีไอ ไม่ต้องอาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็บอกฉันได้หมด เออ วีอาร์ วี วี วีตา ผู้รอบรู้ พยักหน้า แม้จะเพิ่งเคยพบกับวีไอเป็นครั้งแรก แต่เขากลับรู้สึกคุ้นเคยกับเธออย่างบอกไม่ถูก พี่วีไอเกิดเรื่องขึ้นที่สวนผัก ช่วยไปดูกับเราหน่อยเถอะ สัตว์ประหลาดบุกไหม มีด่านสู้กับสัตว์ประหลาดไหมเกมเนี้ย ฮะ รอบๆสวนผักเต็มไปด้วยเสียงเอะอะโวยวาย พื้นที่เพาะปลูกอยู่ในสถานการณ์เละเทะ พืชผลถูกถอนรากถอนโคน และกระจัดกระจายไปทั่ว เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่เป็นไร พืชผลที่เสียหายไว้ค่อยปลูกใหม่ก็ได้ ลองนึกดูดีๆ ช่วงนี้พวกเธอสังเกตเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหม เหล่าวีต้าน้อยมองหน้ากัน ทันใดนั้นวีต้าผู้เพียบพร้อมก็เปิดตาเบิกตา กว้างราวกับนึกอะไรออก นึกออกแล้ว เมื่อไม่กี่วันมาก่อน เอ้ย เมื่อไม่กี่วันก่อน พืชผลในพื้นที่เพาะปลูกเริ่มหายไปอย่างลึกลับ แต่เพราะหายไปไม่มาก ฉันเลยนึกว่าตัวเองคิดไปเอง แต่พอขึ้น เอ้ย แต่พอตื่นขึ้นมาเพื่อเมื่อเช้านี้ ก็พบว่าพื้นที่เพาะปลูกถูกทำลายจนกลายเป็นแบบนี้ ตามตามหลักแล้วจักรวาลฟองอากาศแห่งนี้ไม่น่าจะมีคนอื่น หรือจะเป็นผี เป็นไปไม่ได้ โลกนี้มีผีที่ไหนกัน ไม่น่าจะมีหรอกมั้ง ไม่ใช่ผีอยู่แล้ว พวกเธอลองดูร่องรอยบนพื้นสิ นี่คือผลึกพลังที่มีลักษณะเฉพาะของสัตว์เลียนแบบ แต่ทำไมพวกมันถึงทำแบบนี้ล่ะ แต่ทั้งที่สวนผักนี่ลุเจริญรุ่งเรืองเพราะพวกมันแท้ๆ หรือว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดเลียนแบบในตำนาน ตำนาน เมื่อวานตอนที่จัดระเบียบข้อมูลกับผมฟ้า เราบังเอิญค้นพบตำนานที่เคยแพร่หลายในจักรวาลฟองอากาศแห่งนี้ นอกจากพวกที่เราเพาะเลี้ยงแล้ว ที่นี่ยังมีสัตว์เลียนแบบลึกลับอีกชนิดหนึ่ง รูปลักษณะภายนอกของมันไม่ต่างจากสัตว์เลียนแบบทั่วไป แต่กลับมีสติปัญญาและความแข็งแกร่งเทียบเท่ามนุษย์ สัตว์เลียนแบบชนิดนี้ ถนัดในการปลอมตัว มันสามารถทำตัวให้กลมกลืนกับสัตว์เลียนแบบทั่วไป และดูไร้พิษภัย แต่แท้จริงแล้วมันเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อทุกสิ่งรอบตัว เป็นไปได้ยังไง เอ่อ เป็นเปิดอุปกรณ์สื่อสารและดึงเอกสารที่แปลกเสร็จ แปลเสร็จแล้วออกมา มันเกลียดชา มันเกลียดชาวบ้านที่ใช้มันเป็นแรงงาน และเกลียดสัตว์เลียนแบบตัวอื่นๆที่ดูคล้ายมัน แต่กลับเต็มใจให้มนุษย์ใช้งาน เปลวไฟและ เอ้ย เปลวไฟแห่งความแค้นแผดเผาอยู่ในใจ ทำให้มันมองทุกคนเป็นศัตรู มันเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของผู้อยู่อาศัยในจักรวาลอวกาศอย่างเงียบๆ และรอโอกาสที่จะทำลายอาณาจักรที่พวกเขาสร้างขึ้น ด้วยเหตุนี้ตำนานจึงกล่าวว่ามันเป็นศัตรูที่อันตรายอย่างยิ่งต่ออารยธรรม สัตว์ร้ายแห่งการล้างแค้น เอาจริงเหรอเนี่ย ขออภัยนะครับ รถไฟเลน <coughs> ด้วยนี้ตำนานจึงกล่าวว่ามันเป็นศัตรูที่อันตรายอย่างยิ่งต่ออารยธรรม และไอสัตว์ร้ายแห่งการล้างแค้น น่ากลัวจัง แต่นี่เป็นเพียงข้อมูลที่เราได้รับจากการวิเคราะห์คร่าวๆ ยังไงมันก็เป็นแค่ตำนานที่เราไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริง มี มีสติปัญญาและความแข็งแกร่งเท่าเทียม ความแข็งแกร่งถ้าเทียบเท่ากับมนุษย์ ฟังดูคุ้นๆแฮะ ต้องเป็นรูปลักษณะดั้งเดิมของสัตว์ร้ายแห่งทะเลแน่ วิต้า เธอเคยได้ยินตำนานนี้มาก่อนไหม ใครจะไปรู้ ล้อเล่นนะ อย่าจริงจังสิ ไม่แน่ฉันอาจแค่แต่งเรื่องขึ้นมาเองก็ได้ พี่สาว ไปตามหาสัตว์ร้ายแห่งการล้างแค้นด้วยกันเถอะ ถ้ามันเป็นตัวการทำลายพื้นที่เพาะปลูกจริงๆ เราก็ต้องสั่งสอนมัน งั้นเราไปตามร่องรอยที่สัตว์เลียนแบบทิ้งไว้กันเถอะ ถ้าสัตว์เลียนแบบในตำนานมีอยู่จริง ต้องน่าสนใจมากแน่ๆ โอ้ เสียงอะไรเนี่ย ทำอะไร นึกไม่ถึงว่าพวกคุณจะตามมาด้วย ดูเหมือนพวกคุณจะสนใจสัตว์เลียนแบบในตำนานเหมือนกันสินะ อะไรเนี่ย เทียบกับเรื่องนั้น เราอยากรู้ว่าเธอมีแผนอะไรมากกว่า เออ ทำไมพวกคุณไม่เคยเชื่อใจฉันเหรอ ทั้งๆที่ฉันจริงใจกับคนกับทุกคนจริงแท้ๆ แค่เพราะว่าฉันชอบล้อเล่นแบบไม่มีพิษ เอ้ย แบบไม่มีพิษภัย ก็ถูกพวกคุณระแวงซะขนาดนี้เสียใจจังแฮะ เพราะการล้อเล่นของเธอสร้างความเสียหายให้ผู้คนจำนวนมาก เพื่อป้องกันไม่ให้เธอก่อปัญหาเดิมๆ เราจึงต้องจับตาดูเธออย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้ถึงพฤติกรรมของเธอ คุณหมายถึงเด็กๆที่ไร้เดียงสาพวกนั้นเหรอ คุณก็น่าจะรู้นี่ เพราะได้รับการสืบทอดพลังชู ฉันถึงไม่อาจทิ้งร่องรอยใดๆไว้ในชีวิตพวกเขาได้ พอเราออกจากจักรวาลอวกาศจากจักรวาลอวกาศนี้ พวกเขาก็จะถูก พวกเขาก็จะลืมการมีอยู่ของฉันโดยสิ้นเชิง เมื่อเป็นแบบนั้น ก็ถือซะว่าเป็น ก็ถือซะว่าประสบการณ์ในจักรวาลอวกาศแห่งนี้ เป็นเกมสวน เป็นเกมสวมบทบาทที่ยิ่งใหญ่ก็แล้วกัน <coughs> และตอนนี้ฉันรับบทเป็น พี วี ไอ ผู้อ่อนโยนและใจดี แหลกยังวะ พี วี ไอ ฟูกะ พวกคุณคุยอะไรกันอยู่เหรอ ดูสิ มีผักหล่นอยู่ข้างหน้า ทำได้ดีมากไอ้น้อย ใช่ ดูเหมือนว่านี่คือเส้นทางที่สัตว์เลี้ยร้ายแห่งการล้างแค้นหลบหนีไป ใช่แล้ว เราตามร่องรอยไปกันเถอะ อะไร ทำไมแผนที่เป็นอย่างนี้ อ๋อ ไม่ไหวแล้วสินะ เปลี่ยนตัว สัตว์ประหลาดเริ่มไม่ไหวแล้ว เจอผักอีกแล้ว แถมยังเป็นผักชนิดเดียวกันด้วย มันถูกทิ้งไว้โดยสัตว์เลียนแบบจริงๆเหรอ งั้นสัตว์เลียนแบบตัวนี้ก็ดูท่าทางจะเลือกกินนะ โอ้ ขณะที่เดินตามร่องรอยที่สัตว์เลียนแบบทิ้งไว้ พวกเธอก็ออกห่างจากแคมป์ไปเรื่อยๆ พวกเธอค่อยๆสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ แปลกจังร่องรอยบนพื้น ดูเหมือนจะเกิดการต่อสู้ขึ้นที่นี่ นี่เป็นรอยที่เกิดจากดาบโซ่ ดูยังไงดูยังใหม่อยู่ ไม่ใช่แค่นั้น มีทั้งรอยดาบและรอยหอก หืม หรือว่า ฟูกะและโปเนียมองหน้ากัน และนึกถึงชื่อหนึ่งขึ้นมาพร้อมกัน ถ้าเป็นหล่อนจริงๆแล้วก็คราวนี้คึกคักน่าดู พี่ฟูกะพี่โปเนียเป็นอะไรไป ร่องรอยพวกนี้มีอะไรพิเศษเหรอ ทุกคนผู้ที่ทำลายพื้นที่เพาะปลูกอาจไม่ใช่สัตว์เลียนแบบก็ได้ จะเป็นไปได้ยังไง ที่เราเห็นคือร่องรอยของมันชัดๆ ดูสินั่นมัน สัตว์เลียนแบบบินได้ตัวหนึ่งที่กำลังแบกกองผักที่อยู่ที่ใหญ่กว่าตัวมันสามเท่าได้พุ่งเข้าหาพวกเขาพร้อมกับเสียงแหวกอากาศ ระวัง ฟูกะดึงตัววีต้าน้อยให้หลบออกมาอย่างรวดเร็ว สัตว์เลียนแบบส่ายหัวพร้อมออกไปเดี๋ยว เสียดหัวพวกเธอไป <laughs> ผักที่มันแบก เอาใหม่นะ สัตว์เลียนแบบเสียดหัวพวกเธอไป ผักที่มันแบกมาเริ่มแอ่นไปมา โทรศัพท์นี่มึงดังทำไมโอ้ยโคก ในที่สุด กองผักที่สูงเท่าคนก็ล้มลงราวกับดึงตึกถล่ม ทำให้ผักกระจัดกระจายไปทั่วจนฝุ่นเตลิบ สัตว์เลียนแบบ เอ้ยส่วนสัตว์เลียนแบบก็ได้หายไปแล้ว แค่แค่ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดวีต้าที่อยู่ดูดูอยู่ห่างๆก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ช่างเป็นการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่จริงๆ พวกเธอนี่ อะไรวะ ฮอนไม่ใช่เล่นเลยนะ ฮอตไม่ใช่เล่นเลยนะ ได้เห็นอะไรสนุกๆแบบนี้ มาไม่เสียเที่ยวจริงๆ พี วี ไอ ขอโทษทีวีต้าน้อย ท่าทางของเธอที่เอาตัวเข้ามาขวางเพื่อนๆเมื่อกี้ดูกล้าหาญมาก อ่ะแค่นี้ก่อนนะ ยี่สิบนาทีละ ใครได้เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ